สถิติหลักสูตรใหม่ที่ออกคณิตหนึ่งทุกรอบจากปี หกเจ็ด โจทย์บอกว่าโรงงานสบู่ผลิตสบู่โดยใส่กล่องละหนึ่งก้อน ก็คือหนึ่งกล่องก็จะมีสบู่หนึ่งก้อน แต่เขาบอกว่ามันเกิดข้อผิดพลาด โดยมีบางกล่องไม่ได้ใส่สบู่อาจจะลืม และเขาก็ให้ความน่าจะเป็นมา พูดง่ายๆคือให้ความน่าจะเป็นที่ไม่มีสบู่ เราก็เขียนความน่าจะเป็นคือตัวแปร P ใช่ไหม ความน่าจะเป็นที่ไม่มีสบู่ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ทีนี้ตรงข้ามของไม่มีสบู่เนี่ย มันก็คือมีสบู่ แสดงว่าความน่าจะเป็นที่มีสบู่เนี่ย ถ้าน้องอยากได้ตรงข้ามของมันอยากได้ที่มันมีสบู่ น้องก็เอาหนึ่งตั้ง แล้วก็ไปลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็คือไปลบกับก้อนนี้ มันจะได้ ศูนย์จุดเก้าแปด เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่มีสบู่ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ก็เยอะอยู่นะ อ่า ทีนี้น้องอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ แล้วหนึ่งมาจากไหน หนึ่งมาจากหลักการที่ว่าผลรวมของความน่าจะเป็นทุกเหตุการณ์เลยนะ มันต้องรวมกันได้หนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ในข้อนี้มีแค่สองเหตุการณ์คือมีสบู่กับไม่มี แสดงว่ามันทั้งคู่ต้องบวกกันได้หนึ่ง และอันบนกินไปแล้วจุดศูนย์สอง น้องอยากได้ที่เหลือก็หนึ่งตั้งเอาจุดศูนย์สองไปลบที่เหลือก็จะเป็นจุดเก้าแปด เป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นถ้าน้องดูต่อเนี่ยน้องจะพบว่าเฮ้ยไอ้ข้อเนี้ยความน่าจะเป็นอ่ะมันมีแค่สองเหตุการณ์ ซึ่งโจทย์ที่ความน่าจะเป็นมีสองเหตุการณ์เนี่ยเราจะจัดอยู่ในหมวดหมู่เรื่องการแจกแจงทวินาม เป็นสถิติหลักสูตรใหม่ การแจกแจงทวินาม แต่ความน่าจะเป็นอ่ะมันจะต้องมีแค่สองเหตุการณ์นะ ก็คืออย่างข้อเนี้ยมีสบู่กับไม่มีสบู่ หรืออาจจะเป็นโยนเหรียญก็ได้ หัวกับก้อย ถูกไหมอาจจะเป็นสอบก็ได้ มีผ่านกับตก อาจจะเป็นชูดบาร์เข้ากับไม่เข้า คือถ้ามันมีแค่สองเหตุการณ์อะแจกแจงทวินามเลย ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้เรื่องเนี้ยไอ้ข้อเนี้ยมันมีความน่าจะเป็นอยู่สองแบบ มันจะโยนไปเรื่องการแจกแจงทวินาม มันจะมีสูตรในการหาความน่าจะเป็น ซึ่งสูตรในการหาความน่าจะเป็นก็คือ P เท่ากับ เอ็น ซี เอ็กซ์ คูณกับ P กำลัง x แล้วก็คูณกับหนึ่งลบ p กำลัง n ลบ x ซึ่ง ไอ P คนนี้คือคนที่โจทย์ถาม นี่ไง โจทย์ถามความน่าจะเป็นของอะไรก็คือตัวแปร P ตั้งต้น n ก็คือจำนวนสบู่ทั้งหมด n นะ ก็คือจำนวนสบู่ทั้งหมด ซึ่งข้อนี้มันบอกว่าไอ้สมคิดเนี่ยซื้อมาสิบกล่อง แสดงว่า n เป็นสิบ หลังจากนั้นตัวแปร x คือจำนวนครั้งที่สำเร็จจำนวนครั้งที่สำเร็จ เดี๋ยวพี่จะบอกนะว่าดูยังไง จำนวนครั้งที่สำเร็จ ส่วนตัวแปร p ถัดไปเนี่ย คือความน่าจะเป็นที่สำเร็จ คอนจป พี่ขอย่อแบบนี้นะ ความน่าจะเป็นที่สำเร็จ หลังจากนั้นไอ้เจ้าหนึ่งลบ p อ่ะมันจะต้องเป็นความน่าจะเป็นที่ไม่สำเร็จ อ่ะทีนี้น้องก็รู้ตัวแปรครบหมดแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวไอ้ไอ้สำเร็จไม่สำเร็จดูไงวะพี่ดูที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามความน่าจะเป็นพี่เขียนอย่างนี้นะหาคอนจป ที่ไม่มีสบู่น้อยกว่าสองกล่องที่ ไม่มีสบู่ น้อยกว่าสองกล่อง โจทย์ถามความน่าจะเป็นอะไรให้สิ่งสิ่งนั้นคือตัวแปรสำเร็จอีกหนึ่งรอบนะโจทย์ถามความน่าจะเป็นของอะไรให้สิ่งสิ่งนั้นคือตัวแปรสำเร็จแสดงว่าเขาถามความน่าจะเป็นที่ไม่มีสบู่เพราะฉะนั้นให้คำว่าไม่มีสบู่เนี่ยคือตัวแปรสำเร็จ แสดงว่าความน่าจะเป็นที่ไม่มีสบู่มันก็ต้องเป็นความน่าจะเป็นที่เกิดผลสำเร็จนี่ไงไม่มีสบู่มึงก็ p อีกคนหนึ่งมึงก็หนึ่งลบ p ดังนั้นโจทย์ก็เลยเป็นการหาความน่าจะเป็นที่สำเร็จ น้อยกว่าสองกล่อง แสดงว่าเลขสองเนี่ยคือจำนวนครั้งที่สำเร็จอ่าเลขสองเนี่ยคือจำนวนครั้ง ที่สำเร็จ ซึ่งซึ่งซึ่งเราจะให้เป็นตัวแปร x แต่ในข้อนี้มันบอกว่าต้องน้อยกว่าสองถูกไหมแสดงว่า x ที่ได้อะจะไปแทนเป็นสองอย่างเงี้ยผิดต้องแทน x ที่มันน้อยกว่าสองเฮ้ยใครบ้างว่าที่น้อยกว่าสอง ก็ต้องหนึ่ง แล้วก็ต้องเลขศูนย์ดังนั้นข้อนี้เขาเลยเป็นการถามว่าเฮ้ยเขาต้องการความน่าจะเป็นที่สำเร็จศูนย์ครั้ง กับความน่าจะเป็นที่สำเร็จหนึ่งครั้งสองครั้งได้ไหมพี่ไม่ได้มันพอดีกัน มันต้องน้อยกว่าสองและเขาต้องการทุกเหตุการณ์ให้เอาทุกเหตุการณ์มาบวกกันเอาความน่าจะเป็นที่สำเร็จศูนย์ครั้งก่อนน้องก็ไปแทนในสูตรนี้ n ก็เป็นสิบไงมันก็จะได้สิบแล้ว x ก็เป็นศูนย์ก็เป็นสิบเลือกศูนย์ คูณกับ p คือสำเร็จ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็ยกกำลัง x x ก็เป็นศูนย์แล้วก็ไปคูณกับหนึ่งลบ p ที่เป็น ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ยกกำลัง n ลบ x สิบลบศูนย์เหลือเลขสิบ หลังจากนั้นไปบวกความน่าจะเป็นที่สำเร็จหนึ่งครั้งน้องก็ไปแทนในสูตรเดิม n ก็เป็นเลขสิบ c หนึ่ง x เป็นเลขหนึ่ง แล้วก็คูณกับ p ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วค่อยยกกำลัง x x คือเลขหนึ่ง แล้วก็ไปคูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด และค่อยยกกำลัง n กับ x ลบกันก็คือสิบลบหนึ่ง เหลือเลขเก้า ซึ่งสิบเลือกศูนย์เลขอะไรก็แล้วแต่เลือกศูนย์ตอบหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สองกำลังศูนย์ใครก็แล้วแต่กำลังศูนย์ตอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นด้านหน้าเหลือเป็น ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังสิบ สิบเลือกหนึ่งตัวนี้ก็คือสิบ แล้วก็ไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลังหนึ่งก็ได้ตัวเดิม และก็ไปคูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ยกกำลังเก้า น้องก็ไปเลือก choice ขอพี่ดูก่อน อ่า เห็นแล้ว choice ที่ใช่คือ choice ที่สาม แต่เขามีการสลับ ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังเก้า กับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ซึ่งมันสลับกันได้เพราะมันคูณ เพราะฉะนั้นตอบ choice สามครับสำหรับน้องม หก ที่อยากไปลงลึกในข้อสอบคณิตหนึ่ง พี่แนะนำเป็นคอร์สบุฟเฟ่คณิต ทักมาสมัครได้ที่ ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นะ math underscore daf พี่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดในหนึ่งเดือนแน่นอน